การเผาผลาญในภาวะพักคืออะไรครับการเผาผลาญในภาวะพักนั้นก็คือการเผาผลาญในภาวะที่ร่างกายเราไม่ได้ออกกำลังกายนั่นเองไม่ได้ออกไปวิ่งไม่ได้ออกไปเดินเร็วไม่ได้ออกไปฟิตเนสแต่อย่างใดแต่เป็นการเผาผลาญในภาวะที่ร่างกายใช้ชีวิตตามปกติยืนเฉยๆนั่งเฉยๆเดินด้วยความเร็วค่อนข้างปกติในชีวิตประจำวันเป็นภาวะที่ร่างกายไม่ได้ออกไปออกกำลังกายมากกว่าปกตินั่นเองนั่นเรียกว่าการเผาผลาญในภาวะพักและหากเราสามารถเพิ่มการเผาผลาญในภาวะพักได้ก็จะส่งผลให้การเผาผลาญของเราในภาวะออกกำลังกายเพิ่มได้สูงขึ้นครับและพบว่าสารอาหาร3อย่างนี้ครับช่วยเพิ่มการเผาผลาญในภาวะพักได้ครับ1คือสารสกัดจากส้มแดงครับจะทำให้มวลไขมันนั้นสะสมเป็นก้อนขนาดเล็กลงทำให้ร่างกายสามารถดึงไปเผาผลาญได้ง่ายยิ่งขึ้นและอีก2ตัวครับก็คือสารสกัดจากชาเขียวและสารสกัดจากพริกสามารถเพิ่มการเผาผลาญในภาวะพักได้เพราะฉะนั้นอยากลดน้ำหนักนี่คือหนึ่งสิ่งที่ต้องเพิ่มนั่นคือเพิ่มการเผาผลาญในภาวะพักสารสกัดจากส้มแดงสารสกัดจากชาเขียวและสารสกัดจากพริกช่วยเพิ่มการเผาผลาญในภาวะพักได้นะครับ